คุณ
เฮ้ย เฮ้ยนายเอ๋อนี่เอง นี่ นายมาทำลับๆล่อๆตามฉันมาแบบนี้ทำไม
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
ก็ผมเห็นคุณหายไปหลายวันอ่ะผมก็เลยลองมาเดินสุ่มตามหาคุณดูอ่ะ
นี่นายถอยไปไกลๆเลยนะฉันเริ่มไม่ไว้ใจนายแล้ว ถอยไปสินี่ยังอีก
คุณโอ๊ยเจ็บคุณ
เฮ้ยอีตาบ้าตามฉันมาทำไมก็ไม่รู้ คุณแม่เป็นอะไรคะ คุณแม่
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ที่ลูกยังไม่จำเป็นต้องรู้
แต่ว่าหนิงเป็นลูกของคุณพ่อนะคะ หนิงทนไม่ได้ที่จะเห็นคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันแบบนี้หนิงขอร้อง อย่าทะเลาะกันอีกเลยได้ไหม พี่ไม่เคยรักฉัน ไม่เคยรักฉันกับลูกเลยใช่ไหมใช่ไหมฉันถามว่าพี่ใช่ไหมไม่เคยรักฉันเลยใช่ไหม
หนิงลูกหนิงหนิง
คุณ เฮ้ยคุณคุณเดี๋ยวสิคุณ
ปล่อยอย่ามายุ่งกับฉัน
คุณเดี๋ยวสิคุณ เฮ้ยคุณ คุณร้องไห้ทำไมอ่ะใครทำอะไรคุณ คุณ
ฉันแอบได้ยินพ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ
คุณ บางทีเหตุผลของผู้ใหญ่เราก็ไม่รู้นะว่าเขามีอะไรกันนะ ผมอยากให้คุณใจเย็นก่อนนะแล้วก็ลองไปถามท่านดูดีกว่าไหมว่า ท่านมีเหตุผลอะไรถึงได้ทำแบบนี้
นายดูมีเหตุมีผล มากกว่าที่มองเห็นจากภายนอกนะ
อีกอย่างนะคุณ คุณเป็นผู้หญิงนะการที่คุณหนีออกจากบ้านมาแบบนี้ถ้าเกิดคุณไปเจอคนไม่ดีหรือว่าเจอใครที่คิดจะทำร้ายคุณเนี่ย คุณไม่มีโอกาสได้มาปรับทุกข์กับผมแบบนี้เลยนะ อย่าทำอีกนะคุณ ผมเป็น
ฉันขอโทษนะ ที่ทำไม่ดีใส่คุณอะ แต่ว่า ฉันตกใจจริงๆที่เห็นคุณแอบตามมาแบบนั้น ฉันขอโทษนะ
ทำอะไรอ่ะ
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องกา นขอแค่เช้าของวัน